อันนี้รถลูกค้าโดนสีมานะครับเป็นเม็ดละอองสี ชุดนี้เลย มาให้เช็คดูว่า สามารถทำออกได้ไหม นี่นะครับอันนี้ก็ผมใช้เทป ติดไว้นะครับเพื่อดูความแตกต่างระหว่าง สองข้างระหว่างข้างหนึ่งที่ทำกับข้างหนึ่งที่ยังไม่ได้ทำนะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่จัดการขัดเรียบร้อยแล้วนะครับฝั่งนี้คือยังไม่ได้ขัด เห็นถึงความแตกต่างกัน ก็ค่อนข้างชัดนิดนึงแต่ไม่รู้ในกล้องจะชัดไหม ทีนี้ การเคลือบ ผมแนะนำลูกค้าไปว่า ขัดแล้วให้ เคลือบเป็นตัวกราฟีนกันน้ำเกาะ กันคราบฝุ่นได้